ลูน่าเตรียม moon อีกรอบในขณะเดียวกันตอนนี้ก็เริ่มมีการ burn เหรียญแล้ว สวัสดีครับ immortrade นะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับก่อนที่จะดูคลิปวิดีโอนี้รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นำมาพูดถึงเหรียญ Luna นะครับตอนนี้ Luna ก็ได้มีการ burn เหรียญไปทั้งสิ้นแล้ว 4,630 ล้านเหรียญอันนี้เป็นtotal การ burn แบบ real time กันเลยทีเดียวนะก็สมมุติว่านะครับ Luna เนี่ย burn ผ่านไป 1 ปีเนี่ย Luna จะมี supply ลดลงมาที่เท่าไหร่นะครับก็ 67,000 ล้านเหรียญตรงนี้นะครับนะอันนี้เป็นชาร์ตที่เขาได้ทำเอาไว้เนาะก็ลองรูดไปถ้าสมมุติว่า 3 ปีล่ะ3 ปีก็ 200 ล้านเหรียญที่จะถูก burn ออกไปนะครับก็ไม่แน่อยู่ว่าตรงนี้นะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวไว้มาอัปเดตเพิ่มเติมกันให้แล้วกันนะครับ5 ปีเท่าไหร่300 ล้านเหรียญนะครับเพราะฉะนั้น supply Luna ก็จะ ลดลงมาเรื่อยๆนะครับโอกาสนี้เองนะครับอาจจะทำให้ Luna เนี่ย พุ่งทะยานขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของเทคนิคกราฟประกอบกันก็แล้วกันนะครับโอเคถ้าเรามาดูในส่วนของกราฟ Supply Luna นะจะเห็นได้ว่ามันลดลงอย่างต่อเนื่องเลยก็จะเห็นแท่งแดงๆตรงนี้เนาะนะครับหลังจากที่มีการ burn เหรียญนะครับอันนี้ผมเปิดจาก 1 ชั่วโมงนะครับเลื่อนไป 4 ชั่วโมง ก็เช่นเดียวกันนะครับก็มีแท่งแดงๆรูดลงมานะครับนะโอเคเรามาดูในส่วนต่อไปครับในส่วนของLuna Community นะครับก็ได้มีการตีกราฟขึ้นมานะครับอาจจะตีมาจาก Elliott Wave เนาะนะครับ A ขึ้น B ลง C ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังคงพักตัวในขา C นะครับจากชาร์ตที่เขาทำไว้ให้นะครับก็เร็วๆนี้อาจจะมีการเด้งขึ้นไปทำขา D อีกรอบหนึ่งก็คงจะสูงกว่าเดิมที่มันเคยขึ้นไปตรงนี้นะครับนะในส่วนของ Coin Market Cap ครับตอนนี้Terra Classic เนี่ยหรือ Luna Classic ของเราเนี่ยนะครับเด้งขึ้นมาสู่อันดับที่ 34 แล้วนะครับนะก็ก่อนหน้านี้ก็มีการร่วงลงไปค่อนข้างที่จะต่ำมากๆแต่ตอนนี้นะครับเริ่มเด้งกลับขึ้นมาที่ 34 แล้วก็อยู่แค่รอง Flow กับ สูงกว่า VeChain นะครับแต่รองจาก Flow นะครับก็ข้างบนก็จะมี Toncoin นะครับแล้วก็จะมี Ape นะครับก็เร็วๆนี้ไม่รู้ว่า Luna เนี่ยจะสามารถแซงได้หรือเปล่าเพราะว่า Market Cap มันต่างกันแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับโอเคถ้าเรามาดูในส่วนของหน้ากราฟตอนนี้นะครับต่อจาก part ที่แล้วนะครับที่ได้มีการวิเคราะห์แล้วก็พูดถึงเหรียญ Luna ไปเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างบนนี้ก็แล้วกันนะครับนะตอนนี้ Luna มันเหมือนจะเริ่มย่ำออกข้างแล้วนะครับจำได้ไหมครับว่ารอบที่แล้วเนี่ยผมบอกว่า Luna ถ้าสมมุติว่ามันจะ moon ต่อมันควรที่จะ ย่ำทำกรอบทำทรงไปก่อนแล้วเราค่อยกลับมาเล่นนะครับผ่านไป 1 อาทิตย์ครับ Luna ก็เริ่มนะครับเริ่มเห็นกรอบเห็นทรงนะครับกลับมาสู่ในโซนของ161.8 ที่มีการพักตัวตรงบริเวณแถวๆนี้เนาะนะครับกล่องสีแดงบริเวณแถวๆตรงนี้นะครับถ้าเราย่อยมาดูใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับเราจะเริ่มเห็นได้ชัดว่า Luna นะครับ Luna ตอนนี้เนี่ย เริ่มทยอยออกข้างไปแล้วนะครับอยู่ในกรอบประมาณ245นะครับไปจนถึง 323นะครับ245 323คืออะไรอันนี้ผมอ่านแบบตัดศูนย์ออกไปเนาะเดี๋ยวผมแปะราคาไว้ให้แล้วกันเนี่ยโซนบริเวณแถวๆนี้นี่กับโซนบริเวณแถวๆนี้ นะครับมีการวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงบริเวณแถวๆนี้เนาะแต่ถ้าสมมุติว่าเราย่อยไปดูใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยเราจะเริ่มเห็นอะไรครับเราจะเริ่มเห็นกรอบสามเหลี่ยมของ Luna กรอบสามเหลี่ยมเป็นยังไงเดี๋ยวผมตีให้ดูนะครับ ลากเส้นมาเลยนี่ลากเส้นมาเลยตรงนี้นะครับอ่ะคลิกไปจึ๊บนี่เราก็จะเริ่มเห็นนะครับ Luna เนี่ยเริ่มฟอร์มตัวเป็นกรอบสามเหลี่ยมเห็นไหมขึ้นชนชนชนแล้วก็ตรงนี้ก็ไปชนอีกรอบหนึ่งเริ่มฟอร์มตัวเป็นกรอบสามเหลี่ยม descending triangle เป็นการพักตัวแบบ สะสมพลัง เพื่อที่จะเตรียมขึ้นต่อหรือเปล่าเพราะว่าอย่างทรง descending triangle นะครับมันสามารถที่จะออกได้2หน้า2หน้ามันหมายถึงอะไรนะครับ2หน้าหมายถึงว่านี่มันมีโอกาสที่จะ หน้าแรกเลยมีโอกาสที่จะเบรกกรอบตรงนี้แล้วเด้งขึ้นต่อ นะครับมีโอกาสที่จะเบรกกรอบตรงนี้แล้วเด้งขึ้นต่อนะครับ2คือนะครับมีโอกาสที่จะร่วงลงมาตรงนี้นะครับนะถ้าสมมุติว่าหลุดกล่องสีแดงตรงนี้ไปนะครับมีโอกาสที่จะ ร่วงลงมาถึงราคาประมาณเส้นสีฟ้าตรงนี้เลยซึ่งผมก็จะแปะราคาไว้ให้อีกเช่นเคยนี่แปะไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับเส้นสีฟ้าตรงนี้เลยนะครับแล้วถ้าสมมุติว่าหลุดเส้นสีฟ้าไปอีกก็จะมีตรงนี้อีก ตรงนี้จะเป็นราคาของ Luna แต่เรามาดูตรงนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าไอ้2โซนข้างล่างตรงนี้มันยังมาไม่ถึงรอให้มันหลุดข้างล่างตรงนี้ก่อนนะครับแล้วผมจะมาอัปเดตเพิ่มเติมนะครับปัจจุบัน Luna ตอนนี้ก็เริ่มนะครับพักตัวสะสมพลังแบบ descending triangle นะครับบวกกับเริ่มมีการ burn เหรียญนะครับ community เริ่มใหญ่ขึ้นเริ่มมีคนมาสนใจมากขึ้นหลายๆ exchange นะครับก็เริ่มให้การสนับสนุนมากขึ้นตรงนี้เองอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของ Luna ในรอบนี้อาจจะสามารถเด้งขึ้นไปแรงๆอีกสักรอบได้หรือเปล่านะครับถ้าเรามาลองวัดดูนะว่าถ้าสมมุติว่า Luna เนี่ยนะครับ Luna มีโอกาสที่จะขึ้นต่ออีกรอบผมวัดในกรณีตรงนี้เป็นจุดต่ำสุดกันแล้วกันเนาะ ถ้า Luna มีโอกาสที่จะขึ้นอีกรอบมีโอกาสที่มันจะ ขึ้นไปถึงตรงไหนได้บ้างนะครับผมวัดคร่าวๆโซนประมาณตรงนี้นะครับมีโอกาสที่จะขึ้นไปไหนได้บ้างแน่นอนว่าจุด all time high 1แล้ว นะครับนะจุด all time high เนี่ยมีโอกาสที่จะถึง 1 แล้วนะครับแล้วก็เนี่ยเป้าแรกตรงนี้นะครับเป้าที่2 106 78.6 ตรงนี้นะครับนะตรงนี้ก็สามารถที่จะทำ all time high ในรอบนี้ได้แล้วนะเนี่ยในรอบตรงนี้นะครับไม่นับไอ้ข้างบนนี้เนาะนะครับนี่ all time high ในรอบตรงนี้แล้วนะครับถ้าสมมุติว่ามัน moon มากๆเนี่ยนะครับเราจะไม่มองเป้าสองเป้าตรงนี้ละนะครับถ้ามัน FOMO มากๆอีกรอบหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่ามันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นถ้าสมมุติว่า Luna มีการเด้งขึ้นไปอีกรอบคนนะครับก็จะแห่กันเข้ามานะครับแล้วก็ซื้อแล้วก็ซื้อแล้วก็ซื้อซื้อซื้อตรงนี้เองนะครับอาจจะช่วยดันราคาให้สูงไปถึง 161.8 หรือราคาประมาณศูนย์จะหายไป 1 ตัว นะครับศูนย์จะหายไป 1 ตัวมันก็จะหมายความว่านะครับ Luna มีโอกาสที่จะเป็นราคา 0.001 นะครับเริ่มเห็นแล้วว่าศูนย์มันจะหายไป 1 ตัวนะครับจากจุดปัจจุบันขึ้นไปยังจุดสูงสุดนะครับตรงนี้นะครับประมาณ 200% ถามว่าเยอะไหมนะครับก็ลองดูรอบที่ผ่านมามันขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะเนี่ยรอบที่ผ่านมาเนี่ยมันขึ้นไปประมาณ 600% แล้วตรงนี้แค่ 200 กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะครับทำไมมันจะขึ้นไปไม่ได้ก็ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นกราฟผสมกาวกันแล้วกันนะครับเป็นกราฟผสมกาวของ Luna เพื่อนๆที่ฟังอยู่ตรงนี้นะครับผมไม่ได้แนะนำให้ซื้อขายตามแต่อย่างใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับนะโอเคนะครับแต่ถ้าสมมุติว่ามันมูลมากกว่านี้ล่ะนู่น ข้างบนนู้นเลยนะครับข้างบนนู้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วกลับมานะครับวางถุงกาวลงก่อนนะครับวางถุงกาวลงก่อนแล้วกลับมาสู่ความเป็นจริงสิเพื่อนๆจะรอรับตรงไหนกันได้บ้างนะครับแน่นอนว่าโซนที่เพื่อนๆจะรอรับได้นั่นก็คือ1เลยครับสามารถเสี่ยงซื้อในโซนบริเวณแถวๆนี้ได้ นะครับในโซนบริเวณราคาข้างล่างนี้ได้นะครับกับ2คือรอให้มันเบรกตรงนี้ก่อนก็ได้ครับนี่รอให้มันเบรกเส้นสีเหลืองตรงนี้นี่กล่องตรงนี้ แล้วค่อยเข้าซื้อยังไม่สายครับเราไม่จำเป็นต้องซื้อในจุดที่ต่ำที่สุดก็ได้นะครับอาจจะไปซื้อในราคาที่สูงหน่อยแล้วไปขายราคาที่สูงกว่าก็ได้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าใครที่อยากจะเสี่ยงซื้อบริเวณแถวๆนี้เพื่อนๆอาจจะต้องพิจารณานะครับอาจจะต้องพิจารณา stop loss นะครับในโซนบริเวณใต้กล่องแดงตรงนี้เลยหรือนะครับหรือเพื่อนๆอาจถ้าไม่อยากจะstop loss ออกไปนะครับมาถัวเฉลี่ยเพิ่มก็ได้นะครับมาถัวเฉลี่ยในโซนบริเวณเส้นสีฟ้าก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เหมือนกันสำหรับ Luna นะเพราะว่าเส้นสีฟ้าตรงนี้นะครับมันคือเส้นที่ Luna เคยขึ้นมาชนแล้วก็ ไม่ผ่านขึ้นมาชนแล้วก็ไม่ผ่านแล้วก็มีโซนแถวๆตรงนี้แหละที่มีการ breakout ขึ้นไปแล้วก็วิ่งยาวเลยนะเพราะฉะนั้น Luna เองนะครับถ้าสมมติว่าหลุดตรงนี้ลงมามีโอกาสที่จะลงมา test โซนบริเวณแถวนี้อีกรอบหนึ่งนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเหรียญ Luna นะครับทั้งข่าวแล้วก็ทั้งกราฟแล้วก็กาวนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็เหมือนเดิมขอย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งว่าผมไม่ได้มาแนะนำให้เพื่อนๆซื้อขายตามผมแต่อย่างใดนะครับก่อนที่จะจากลากันไปวันนี้รบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกันกด Subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยคลิปวิดีโอต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรรอติดตามสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ